สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้พ่อใหญ่นุ สิพามาเบิ่งดอกไม้พี่น้อง มาชมหนานดอกไม้ เขาจะปลูกไว้อยู่ในในอัน เอื้อนอิหยังล่ะ บ่อปูนเนาะ กับดอก พี่น้อง ดอกอิหยังบ่นี่ บ่รู้ชื่อมัน อันนี้ก็มันเป็น ต้นไม้นะพี่น้องเขาเจ้าปลูกประดับ งาม ให้พี่น้องมาเบิ่งดอกไม้เนาะครับพี่น้องเนาะ ดอกไม้สวยๆในวันบรรยากาศอึมครึม ฝนสิรินพี่น้อง ดูนี่งามตกนี่งามพี่น้อง งามเนาะ งามงาม เลี้ยวดอกไม้งามๆมาฝากพี่ฝากน้องเนาะครับเนาะ ก็บ่รู้ว่ามันดอกอิหยัง แต่มันงามมันล่ะ เป็นกีบ สีม่วงๆนิดจักหน่อยสีบานเย็น มีอยู่สองต้น อันนี้ใบมัน แปลกๆนะพี่น้องจักต้นอิหยัง บ่รู้คือกัน มัน นี่ต้นหนึ่ง บานหลายแล้วต้นนี้ บานจนสิโรยแล้ว พอใบพอดอกโรยก็ใบก็สิขึ้นตัวครับบัดนี้ อันนี้ก็ต้น หนึ่ง ดอกพอเป็นจีจูมดอกนะพี่น้องเป็นจูมเป็นจี งามอยู่ดอกไม้งามหมดเลยพี่น้องเนาะ อันนี้พกกัน ฝั่งหนึ่งกัน เบิ่ง จีบๆมันด้วยพี่น้องโอ้ยมันสิโรยแล้วต้นนี้ เบิ่งไกลๆก็งามอยู่ดอก อืมสิโรยแล้วสิโรยแล้ว วันนี้เอาความสวยความงามของดอกไม้มาฝาก นะครับเนาะ อืม เอาความงามมาฝาก หน้ากากก็เปียกเมิดโลดหายใจออกมันก็เป็นไอน้ำอันนี้มันต้นกุหลาบครับนี่แต่ว่าท่านได้เป็นดอกดอก ยังไม่เป็นดอกต้นกุหลาบ ออกดอกมากก็ งาม นี่รู้อยู่ไกลสถานีรถไฟพี่น้องไปธุระมาบางหนึ่ง ก็เลยมาแวะนี่ อันนี้คล้ายๆต้นเชอร์รี่เอ้ยสตรอเบอรี่นะต้นมันคล้ายๆ บางอย่างหนึ่งก็คือใบผักหนอก งามพี่น้อง สวยงามอันนี้เป็นดอกทิวลิป ดอกทิวลิป งามงาม ความสวยความงามของดอกไม้นะครับมาฝากพี่น้องมื้อนี้ พี่พ่อใหญ่หนูมาตลาดมาธุระ พอดีไกลเห็นไกล เห็นไกลเพิ่นเลยผ่านแปลงดอกไม้ ก็เลยเอามาฝากพี่น้องเนาะ เบิ่งงามๆนำกันเพื่อความสดชื่นเนาะ ฝากมาพี่น้องอยู่ ทุกมอนบอนทุกแก่ทุกมุม มาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าก็ อันนี้ก็มันต้นหยังบุแต่ว่ามันงามอืม ใบมันนุ่มนุ่มๆเล็กน้อยใบมันอ่อนๆ ใบมันอ่อนๆ นี่แปลงหนึ่งพี่น้อง งาม ที่เราๆนี่มันมีตลาดนัดพี่น้อง มันมีตลาดนัด คนกำลังมาตลาดนัดนำ ซุมื้อนี้เขาเจ้าไปตลาดนัดนี่ เดี๋ยวจะไปถ่ายตลาดนัดให้พี่น้องเบิ่งนำก่อน เอาแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ ชมดอกไม้สวยๆส่ำนี้ล่ะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดติดตามให้พ่อใหญ่หนูด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันเนาะผู้ใดมาหาพ่อใหญ่หนูก็สิกลับไปหาคือกันนะพี่น้อง ซอยกัน เป็นกำลังกำลังแรงใจให้กันเนาะ โอเคนะครับพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ